ต้นมะกรูดกับต้นนี้หยังสูงๆนะ
ต้นสัก
ต้นสัก
ต้นสักทอง ไม้สักทอง
เออมัน มันต้นใหญ่ล่ะเด้เนาะ
เออ
จักปีละยาย
โอ้เจ็ดปีแปดปีแล้วมั้งไปปลูกบ้าน
ต้นบักกูดต้นบักกูด
มีต้นคอ
บักพริก
นี่ต้องมาทายทั้งนี้สิ
บักพริกบักพริกส้มสวนยายตาย
ต้นนี้
โอ้ย เป็นแต่เก็บไปกินก็แหนมดีเนาะ
อืม
คนน่ะ กินบ่ทันบ่ยาย
เออ เจ็บไปอยู่ไปปั่นอยู่
ปั่นเฮ็ดหยัง
ว่าต้องลงมาเลย เฮ็ดต้น
ลายตะเก่งกับเอ็นสิ
ต้นคอยสิเฮ็ดไอ้เป็นชาดัด เป็นต้นไม้ดัด
เออ มันได้อยู่
อืมต้นคอย
ต้นคอย
เออ
แต่มันดกๆนี่มันเป็นภูมิงามเนาะ
ก็สิแต่งมันเป็นพุ่มเห็นบ่ต้นมันเริ่มใหญ่แล้ว
เออ
นั่นต้นเริ่มใหญ่ละแล้วก็แต่งเป็นพุ่ม
แม่นอยู่ ปานเพิ่นมีเวลา ขายของก็
บ่ต้องลงมามันสิมื่นลง
ตุแลยอดห้าลัวกะตุชิลีอีหันปาเลยยอน
Mm. Ah, vettä tuli, että
ยอด ว่า
mutanen maa. No.
กระช่ายต้นกระช่าย
กระชายกินกับหยังบ่เออ เออ มันถอนไป
ยังนี่มันมีหัวอยู่นี่กระช่าย
ไปเฮ็ดขนมน้ำยาขนมจีนเนาะ
อืมเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่หยังก็อยากเบิดพอเฮ็ดแล้วก็บ่กิน
พอเฮ็ดแล้วก็อิ่มจ้ะ
อืม
อ๋อ เอาเปลือกไข่มาใส่มันจั่งอันนี้เนาะยายเนาะ
อืม
บักพริก มันสุกไปนี่
สุกแล้ว แก่แล้ว
พริกขี้หนูบ่
กินหนูสวน
อ๋อ ขี้หนูสวนว่าอยู่มันขึ้นหน่อยๆ
กินหนูสวน
กระพุ้งกะเพราตะไคร้
ต้นสวนกะเพราตะไคร้
อันนี้ต้นหยังนี่ต้นมะเขียบ
เออ ต้นมะเขียบ
เป็นหน่วยบ่
ยัง
บักฮุ่งบักฮุ่งบ่บักฮุ่ง
โอ้ยตอนนั้นต้นนั้นดกดก
เออบักฮุ่งหน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ขอต้นนี้ไปฟินแลนด์หน่อยวะ
สุกแล้ว ได้ต้นหน้าบ้านน่ะต้นหนึงอ่ะ เอาโลด
โอ้ยสะอ่อนบักฮุ่ง
เขาเก็บไปลอยกระทงตัวนี้ไปเฮ็ดกระทง
บักฮุ่งอืมแต่หน่วยเอาหน่วยซ้ำนี่กำลังเป็นตากินนี่เอาเฒ่าหลายมันเอาไว้มันสิเฒ่า มันสิบ่แซ่บหน่วยอ่อนแฮ่งแซ่บพู้นน่ะเนาะ
อืมอยากกินหน่วยอ่อนบ่นี่หน่วยอ่อน
เออหน่วยอ่อน
นี่หน่วยอ่อน
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ เอาถุงมาใส่บ่
อืมหน่วยอ่อนอ่อน
หน่วยใหญ่ก็เก็บออกโลดให้มันสิบ่ได้เป็นแมง
ที่เป็นแนวมันน่ะ
เออ ฮะ
แล้วเอาไว้เฮ็ดแนวมันตัวมันน่ะแนวมันปลูก
เอาไปเฮ็ดแนว เอาไปเฮ็ดแนวว่าติ